นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภราสีสหัสสะสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศิรานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศิรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศิรานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
กาตวานกาทมุทรังอิวคาปินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจุสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตจุสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังไมทิปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจุสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหาทังธัมมังวิสุทธิจุติมิตทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจุสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาทคาทายโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคารัง ชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาสุทังพัมมจาริสุ ปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเถปทาขีเน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ นากาโรกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโรสีสักยามุนีโคตโมยกันเนยกาโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณการปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายะละนางอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสนโสนโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตังธนกาโมระเพทนังอาทิกาเยกายายายาเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโร กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปารีนันทสีวรี เถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนาปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชักคังปัจโตอาสิวาเมคุลิมาลกังทันทโมระปริตัญจะอาตานาเทียสุตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตา ชินานา นาวรสัญญุตาสัตตปาการลังตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรชันตุปัตวา อาเสสาวินยังยตัวอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินาปัญชรมัชันหิวิหารตังมหิตเร สัทธาเปรนตุมังสเพเตมหาบริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตายสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ นาอานาอูนามามาอามาอูมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอา อิติมามามีมามูนพูนมามีมามามานามาพะทะ ยาสานุภาวโตยะขาเนวะทัสเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยุชันโตรตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปะปังกิจินะปัสสติเอวามาทิคุณูเปตังปริตันตัมพนามเห การณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสาโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจาสมุทุอนัติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสารหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเรสุอนันุคิโทนะจาคูทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปเรอุปวัเทโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวานวเสสาทีคาวายเยมห Mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Buddhametaṃ cittaṃ mama buddhā buddhānubhāvena. Dhammametaṃ cittaṃ mama dhammā dhammānubhāvena. Saṅghametaṃ cittaṃ mama saṅghā saṅghānubhāvena. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañciccakammaṃ asañciccakammaṃ khamantu me, ahosikammaṃ bhavatu me. กรรมใดๆ ก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มารดาบิดา ผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆ ท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆ ท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงสมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งระลึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมด สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งๆขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง 20 ชั้นพรหมโลก ชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปบุญทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลา ทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณและรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ